สวัสดีครับ ผมหยุนจาก doiwan ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องคั่ว 30 กิโลครับ ตัว drum เป็นเหล็กหล่อ 2 ชั้นครับ สามารถปรับรอบได้นะครับ ตัวนี้ก็ยังมีสามารถปรับเรื่องแรงลมของ Air Flow ได้นะครับ แล้วก็ มีตัวปรับ แก๊สด้วยครับ ตัวนี้มีระบบ automatic ในการตัดแก๊สอัตโนมัติ ถ้าเราตั้งอุณหภูมิตามที่เรากำหนดนะครับ ลองเริ่มเปิดนะครับ เปิดตัว drum ดู เปิดตัว Air Flow ครับ เครื่องคั่วกาแฟ 30 กิโลครับ จะมีตัว loading อยู่ทางด้านขวา มือของเครื่องนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีไซโคนอยู่ 2 ตัวครับ จะมีตัวไซโคนที่เป็น cooling แล้วก็จะเป็นไซโคน ที่มาจาก Air Flow ครับ เป็นตัวลมร้อนจากหม้อนะครับ ตัวนี้มีถังเก็บด้านบนอยู่ที่ 30 กิโลครับ สามารถนำกาแฟเข้าไปโหลดไว้ที่ hopper นี้ก่อนได้เลยครับ เทกาแฟจากตรงนี้ครับ ดัน ดัน ดันเพื่อให้กาแฟลงเข้าในหม้อนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นฝาหน้าครับ เราปิด ครับ เพื่อทำการคั่วครับ ตัวเครื่อง มีทั้งไฟ 3 180 หรือ 3 เฟสหรือ 220 โวลต์นะครับ สามารถเลือกได้ ตัวสีสามารถ custom ได้ครับ เราผลิตในนาม 7 วานะครับ แล้วก็ถัง cooling มีขนาดใหญ่ครับ ก็ไม่ต้องกลัวครับเรื่องการที่เราจะ mix กาแฟด้วย ตอบโจทย์สำหรับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ครับ แล้วก็เย็นเร็วภายใน2 นาที ตัวนี้ครับ ถังดักถังไซโคนนะครับ มีที่เก็บกากครับ มีตู้ปิดมิดชิดเรียบร้อยครับ 3 ตัวเช็คอุณหภูมินะครับ ตัวแรกเป็นตัวของ bean temp ครับ เป็นตัวที่เมล็ดกาแฟจะอยู่ตรงนี้ครับ ตัวที่ 2 จะเป็น Air Temp ครับ จะ อยู่ ตรง ท่อระหว่างอยู่ข้างในตัวเครื่องครับ จะมีท่อระหว่างลม จะจิ้มเข้าไปไว้อยู่ครับ ตัวที่ 3 จะเป็นตัวห้องอุณหภูมิคั่วครับ จะอยู่ด้านหลังของตัวเครื่อง แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งตัวที่ 4 จะเป็น time ครับ ก็เอาไว้แสดงเวลาในการคั่วในแต่ละหม้อนะครับ ตัวนี้เย็นเร็วครับ เดี๋ยวผมจะลองกดหมุนให้ดู เนี่ยครับ แล้วก็แรงลมครับ หลังจากอุณหภูมิเกินนะครับ ก็จะมีเสียง alarm ดังครับ จะมีลักษณะ ดังเพื่อเตือนเราครับ ให้เรามากดเพื่อดับไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวเก็บกากที่เป็นตัว ร่วงมาจากหน้าดำนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนสำคัญครับ ที่ขาดไม่ได้ของตัวเครื่องตัวนี้ จะมีระบบดัน ปล่อยลมจากหม้อครับ ทั้งแบบ 100% สามารถปล่อยลมออกทางท่อได้ 100% และก็ 50% และก็ 25% ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ